Good afternoon, everyone. Today we are talking about how different between scholarship and bursary. สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มีสาระดีอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะฮะด้วยเหตุที่มีคำถามเข้ามามากมายใน inbox message ของผมนะครับ เกี่ยวกับความแตกต่างระหว่าง scholarship กับ bursary นะครับว่ามีความแตกต่างกันยังไง อันดับแรกขอทำความเข้าใจก่อนเลยว่าคนไทยจะคุ้นหูกับคำว่า scholarship มากกว่านะครับ แต่แท้ที่จริงแล้ว scholarship แปลว่าทุนการศึกษาที่เป็นทุนการศึกษาแบบ 100%นะฮะเป็นทุนการศึกษาที่มีเปอร์เซ็นต์น้อยลงมากว่านั้นนะครับ เช่น 50% 70%หรือว่าเป็นส่วนลดจะเรียกว่า bursary นะครับ ทั้งนี้เราไม่ต้องกังวลว่าชาวต่างชาติหรือว่าฝรั่งจะไม่เข้าใจนะครับ ถ้าเราพูด scholarship เขาก็เข้าใจแหละ แต่ถ้าจะใช้ให้ถูกต้องในส่วนของทุนการศึกษาที่ไม่ได้เป็น 100%จะเรียกว่า bursary นะครับ ผมก็เช่นกันที่ครับที่ได้รับ bursary จากทางมหาวิทยาลัยนะฮะสำหรับเกณฑ์การขอรับ bursary นะครับก็คือผลการเรียนอาจจะต้องจบปริญญาตรีด้วยเกรดเฉลี่ยมากกว่า 3.3 หรือ 3.5 ขึ้นไปนะครับ ทั้งนี้ส่วนลดเปอร์เซ็นต์จะได้มากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับผลการเรียนของเรานั่นเองนะฮะ นอกจากนั้นแล้วนะครับประสบการณ์ทำงานก็มีผลนะครับ ถ้าใครมีประสบการณ์ทำงานที่เป็นที่น่าสนใจของทางมหาวิทยาลัยนะฮะ มหาวิทยาลัยก็จะเพิ่มเกณฑ์ในการพิจารณาเรามากขึ้น เพราะว่าเขามีความเชื่อว่าถ้ารับเราเข้าไปเรียนในคลาสแล้ว เราจะสามารถนำเอาองค์ความรู้และประสบการณ์ทำงานมา discussion กับเพื่อนนะครับมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการเรียนการสอน และเป็นการแบ่งปันองค์ความรู้ให้เพื่อนร่วมคลาสอีกด้วยครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับความแตกต่างระหว่าง scholarship กับ bursary นะครับ ถ้าใครมีคำถามก็สามารถจะถามเข้ามาได้นะครับ ทั้งคอมเมนต์ข้างล่างนี้ หรือว่าทาง direct message ก็ได้ครับ ยินดีตอบทุกคำถามที่ผมรู้นะฮะ ถ้าอันไหนที่ไม่ชัวร์ก็ขออนุญาตไม่ตอบนะครับสำหรับใครที่มีความฝันที่จะไปศึกษาต่อในต่างประเทศนะครับ แต่ยังไม่พร้อมทางด้านทุนทรัพย์ scholarship และ bursary ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะสามารถช่วยให้เราสามารถเดินทางเข้าใกล้ความฝันได้มากขึ้นครับผม
Don't forget to like, don't forget to share, and please subscribe to PLUKK FIRE!
Achieve your dream. Achieve your dream.